ผมเพิ่งออกมาจากโรงสดๆร้อนๆเลยนะครับ ก็พร้อมรีวิวนะสำหรับหนังที่ผมตั้งตารอคอยนะครับ เพราะว่าไปดูไตรภาคก่อนหน้านี้มาก็สรุปให้ทุกคนดูแล้วนะครับ Kingdom of the Planet of the Apes ก็เอาเข้าเนื้อเรื่องเลยนะ เราเห็นจาก trailer แล้วว่ามันจะมีตัวละครผู้หญิงหนึ่งตัวนะครับที่เป็นคนนะที่เหลือในเรื่องเนี่ยเป็น ape หมดเลยนะครับ ก็คือจะเป็นลิงทั้งหมดเลยนะ น้องเนี่ยตอนแรกเนี่ยได้ชื่อว่าโนวานะครับ แต่ว่านางบอกว่าไม่ใช่ฉันเนี่ยจริงๆฉันชื่อเมย์นะครับ เรื่องราวของอ่า Kingdom of the Planet of the Apes เนี่ยมันก็จะเล่าให้หลังจากที่ซีซ่าตายนะครับ หลายร้อยปีเลย สามร้อย ปีนะครับ เราจะเห็นพัฒนาการของโลกนะครับว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับ หลักๆเลยเนี่ยคือมนุษย์แม่งหายไปหมดเลยนะครับ แล้วก็ ape เนี่ยเขาก็สร้างหมู่บ้านอยู่กันนะครับ มันก็จะมีหลาย clan นะเขาก็จะเรียกแทนตัวเองว่าเป็น clan แล้วการพูดจาเนี่ย ape ก็จะพูดจาได้คล่องแคล่วนะครับ เหมือนกับคือเขาใช้ภาษาใช้เสียงในการสื่อสารเหมือนกับมนุษย์เลยนะครับ แล้วก็ยังมีตัวของ Sign Language อย่างเงี้ยเขาก็ยังใช้อยู่นะครับ เป็นเหมือนภาษามือ ก็เขาก็ใช้ชีวิตอยู่ไปตามปกติครับ เราอ่ะก็จะไม่ได้ไปตามเรื่องของซีซ่าแล้ว เพราะว่าซีซ่าเนี่ยตายไปนานแล้วครับ ซีซ่าเหมือนกับเป็นบุคคลสำคัญของโลกอ่ะประมาณนั้นนะครับ เหมือนเป็นเจ้าลัทธิหรือว่าเป็นบุคคล คือถ้าเกิดเทียบกับในยุคปัจจุบันอย่างเงี้ย แล้วถ้าเรานึกคนคนเมื่อ สองสามร้อย ปีก่อน เราอาจจะนึกถึงแบบนักปราชญ์จากกรีกหรือว่าแบบสมัยก่อนอะไรเงี้ย แล้วเราก็รู้สึกว่า เอ้ย เขาก็คือเคยมีตัวตนอยู่แหละ แต่เขาก็ไกลมากแล้วไม่รู้คำคำสอนของเขาจะเป็นยังไงนะครับ ก็ให้ความรู้สึกแบบนั้นเลยนะครับ เราเนี่ยก็จะตามตัวละครหลักของเราเนี่ยก็คือตัวของโนอานะครับ ซึ่งโนอาเนี่ยก็จะมีเพื่อนอยู่สองคนนะครับ เป็นลิงลิงผู้หญิงกับลิงผู้ชายแล้วกัน มันชื่ออานายา มันแบบจะเป็นสองตัวนะครับ เป็นเพื่อนกัน ซึ่งสามคนเนี่ยเขาก็เหมือนกับโตมาด้วยกันในหมู่บ้านนะครับ แล้วไอ้หมู่บ้านเนี่ยมันเป็นหมู่บ้านเลี้ยงนกครับ แล้วอ่าเขาเนี่ยก็ต้องไปทำภารกิจแรกคือแบบไปเก็บไข่นกมานะครับ มันเป็นเหมือนกับนกแบบเหยี่ยวนกอินทรีอะไรประมาณเนี้ยนะ แล้วก็เอามาเลี้ยงในหมู่บ้านนะครับ แล้วผู้เฒ่าเนี่ยก็ก็คือพ่อของโนอาเนี่ยก็จะเป็นคนที่แบบสามารถควบคุมนกได้อะไรประมาณนั้นนะครับ ก็เป็นเผ่าที่เท่มากนะ แล้วก็เหมือนต้องพิสูจน์ตัวเองอะตอนแรกๆว่าอ่ะไปหาไข่มานะครับ ก็เป็นการบิวเรื่องตอนแรกนะครับ หลังจากนั้นก็อ่ะเจอคนแวบๆนะครับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยไอ้แคนเนี่ยครับ แคนเลี้ยงนกเนี่ยถูกถล่มโดยลิงอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ ซึ่งลิงกลุ่มนั้นเนี่ยมันก็จะมีทั้งตัวแบบกอริลลาเป็น ape แบบชนิดอื่น แล้วก็มีทั้งชิมแปนซีเหมือนกันด้วยนะครับ แล้วไอ้พวกเนี้ยมันจะมีหัวหน้านะครับ หัวหน้ามันเนี่ยชื่อว่า Proximus นะครับ Proximus Caesar มันอาจจะตั้งชื่อเองก็ได้นะครับ แต่ว่าหลักๆนี่มันชื่อว่า Proximus นะครับ แล้วตัวของโนอาเองเนี่ยภารกิจของเขาก็คือระหว่างทางก็ต้องเดินทางไประหว่างทางเพื่อ ไปช่วย อ่าช่วยเพื่อนช่วยแม่ช่วยญาติพี่น้องนะครับออกมาจากแคนนั้น แต่ว่าระหว่างทางเนี่ยเขาก็ไปเจอกับเพื่อนที่เป็นอ่าตัวอุรังอุตังนะครับแล้วก็ให้ ข้อคิดให้ความรู้ต่างๆว่าอ่ะซีซ่าเนี่ยจริงๆเนี่ยเคยเป็นอย่างงู้นอย่างนี้เคยมีคำสอนนะแล้วเนี่ยฉันก็เก็บบันทึกมาต่างๆหนังสือเห็นไหมหนังสือเนี่ยมันจะมีตัวอักษรอยู่เมื่อก่อนมนุษย์เนี่ยเคยอ่านได้ เมื่อก่อนมนุษย์เนี่ยเมื่อสามร้อยปีที่แล้วมนุษย์เคยพูดได้ด้วยซ้ำเคยสร้างนู่นสร้างนี่เห็นไหมมีรูปภาพมีอะไรต่างๆนานานะครับแล้ว เหมือนกับโนอาห์ก็เริ่มเปิดหูเปิดตามากขึ้นเพราะปกติก็อยู่แต่ในป่าอยู่แต่ในหมู่บ้านตัวเองแล้วก็รู้สึกว่าทุกอย่างมันคือสร้างมาจากมือของลิงด้วยกันเองมือของเอฟด้วยกันเองนะครับแต่จริงๆคือหารู้ไหมว่า สิ่งปลูกสร้างหลายๆสิ่งปลูกสร้างเนี่ยมันเกิดจากมนุษย์นะครับแล้วก็เริ่มเปลี่ยนความคิดไปนะครับสุดท้ายแล้วก็จับพลัดจับผลูไปถึงหมู่บ้านของไอ้ Proximus Caesar นะครับผมเรียกว่าหมู่บ้านเพราะว่ามันไม่ใช่คำว่า Kingdom มันบอกว่าเนี่ยมันคืออาณาจักรของมันนะครับเป็น Kingdom ของมัน แล้วมันก็แบบเลี้ยงมนุษย์ไว้ด้วยนะครับคนหนึ่งซึ่งก็เหมือนกับเอาไว้ เอาความรู้หรือว่าเอาไว้คุยอะไรต่างๆนานานะครับแต่จริงๆมันก็
And human
ไม่ได้
side by side.
ยังไงอ่ะมันไม่ได้
Possible as that
มันไม่ได้รักมนุษย์อ่ะนะครับแต่มันมันอยากมันคือมันอยาก ครอบครองนะครับความที่มนุษย์เคยยิ่งใหญ่มาก่อนนะครับซึ่งอ่าไอ้มนุษย์คนนั้นเนี่ยคือเชอร์วาทันใช่ไหมครับก็รับบทโดยคุณวิลเลียมเฮชเมซี่ก็ อ่าแฟรงค์อ่ะแฟรงค์กาลาเกอร์นะครับคนที่ดู Shameless ก็จะรู้ดีแล้ว อ่าก็ไอ้พ็อกซิมัสเนี่ยมันต้องการจะจับตัวน้องเมย์มาครับเพราะว่า น้องเมย์เนี่ยฉลาดแล้วก็รู้อะไรบางอย่างนะเพราะว่าตอนเนี้ย เขาเห็นอยู่ว่ามันมีประตูเนี่ยครับมันที่มันเกณฑ์ลิงมาแล้วก็ไปอยู่ที่ริมหาดเนี่ยเพราะว่ามันมีประตูบังเกอร์ใหญ่ๆอยู่ครับ อยู่ในหน้าผาแล้วมันก็รู้ว่าเนี่ยข้างในเนี่ยมันต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งมันต้องเป็นวิวัฒนาการของมนุษย์ถ้าเกิดมันเข้าไปได้นะ มันจะต้องมีเทคโนโลยีสักอย่างแล้วเขาจะได้เรียนรู้ได้เพราะว่าเขารอไม่ได้ คือ ลิงมันเริ่มรู้ตัวแล้วไงเอฟมันฉลาดใช่ไหมครับมันฉลาดมันสื่อสารได้มันรู้ว่า มันมีเกิดแก่เจ็บตายอ่ะอาจจะศึกษาศาสนามาด้วยมันก็เลยรู้ว่าเนี่ยคือชั่วชีวิตของมันเนี่ยมันไม่สามารถพัฒนาเทคโนโลยีไปได้ไกลขนาดที่ว่า จะบินได้หรือว่าจะสื่อสารข้ามมหาสมุทรได้แต่ถ้าเกิดว่ามันพังประตูนี้เข้าไปเนี่ยแล้วมันไปเจอเทคโนโลยีเนี่ยแล้วค่อยๆแกะจากตรงนั้นเนี่ย เราก็จะฉลาดขึ้นแบบก้าวกระโดดได้นะครับซึ่ง อ่าก็เลยต้องการที่จะพังเข้าไปนะครับแต่ว่าตัวของโนอาเองเนี่ยโนอาซูน่านะครับแล้วก็อ่านายาเนี่ยก็ ช่วยกันกับน้องเมย์นะครับโดยการที่ไปเข้าอีกทางหนึ่งน้องเมย์มันรู้ทางเข้าอะไรทุกอย่างเลยนะ มันมันรู้หมดทุกอย่างเลยนะครับแล้วมันก็ต้องการ เหมือนกับ ชิ้นส่วนชิ้นหนึ่งนะครับเพราะว่าเมย์บอกว่าเนี่ย จะสามารถทำให้มนุษย์เนี่ยกลับมาสื่อสารได้นะครับโนอาบอกเฮ้ยเป็นไปได้เหรอแค่แค่อ่าสมุดแค่หนังสือเล่มเดียวเพราะมันใช้คำว่า book นะครับเมย์เมย์บอกว่าไปต้องการ book แค่หนึ่งเล่ม ต้องใช้แค่ book แค่เนี้ยจะทำให้มนุษย์กลับมาพูดได้เลยเหรอเพราะว่าเนี่ยระหว่างทางตอนที่เราดูในหนังเนี่ย เราจะเห็นว่ามนุษย์เนี่ยพูดไม่ได้แล้วครับมนุษย์เนี่ยเหมือนคนป่าเลย ผมยาวนะครับแล้วก็เหมือนกับใส่เครื่องแต่งกายแค่ปกปิดชิ้นปกปิดอ่าของลับของร่างกายแต่ก็ยังเดินบางทียังมีการบางทีเดินสี่ขาด้วยซ้ำแต่ก็เดินสองเท้าบ้างก็มีแล้วก็ อ่ากินน้ำจากลำธารอะไรเงี้ยคือเหมือนเป็นสัตว์อะนะครับยัง มันไม่ได้กลับมาเป็นมนุษย์ได้เหมือนกับสมัยก่อนนะครับแต่ว่าน้องเมย์เนี่ยมันมีอะไรที่มันแปลกแปลกๆอยู่มัน น้องเดินหลังตรงน้องวิ่งได้แล้วก็สุดท้ายคือไอ้ประมาณกลางกลางเรื่องใช่ไหมครับก่อนกลางเรื่องเนี่ยน้องก็ตะโกนออกมาแล้วโนอาคือน้องพูดได้ด้วยซ้ำสามารถสื่อสารได้นะครับแล้วอ่ะเนี่ย
The first great film franchise
พูดย้อนกลับไปพอ พังเข้าไปใน
is all about the apes and
บังเกอร์ได้เสร็จใช่ไหม ก็เป็นการ fight กันแล้วครับเพราะว่าไอ้ตัวของ Proximus มันก็รออยู่มันก็ยกพวกมาตีกันตุ้มตามตุ้มตาม ระเบิด
One of the longest running movie franchises in Hollywood history.
ระเบิดเขื่อนออกทำให้ น้ำทะเลท่วมเข้าไปนะครับแล้วสุดท้ายเนี่ยน้องเมย์เนี่ย ขโมย
We feel very privileged to be involved in a franchise which can speak to a huge audience.
ตัวของ ชิป อะไรสักอย่างหนึ่งที่สำคัญมาก นะครับแล้วตอนจบเรื่องเนี่ย ก็เอาไปเสียบ
The new Planet of the Apes movie looks awesome.
นะครับที่ฐานอยู่ก็เราก็เลยรู้ว่าอ๋อ
Rarely do I ever walk out of the theater and not see them.
สามร้อยปีที่ ผ่านมามนุษย์ไม่ได้ตายไปทั้งหมดโลกมนุษย์ยังมี
Myself as a fan, I'm very, very thrilled at the opportunity to contribute to this great legacy of these movies.
กลุ่มที่หลงเหลืออยู่ที่ เป็นแบบกลุ่มหัวกะทินักวิทยาศาสตร์ยัง อยู่ในบังเกอร์แล้วก็ กำลังทำการทดลองวิจัยสักอย่างหนึ่งนะแล้วชิปเนี่ยมัน ทำให้
Whereas the last three movies were about Caesar and his struggle.
สามารถ ขยับ satellite นะครับ ตัวของดาวเทียมเนี่ย พอยไปที่จุดที่เขาต้องการ แล้วก็
Here, our movie, you cut
สามารถสื่อสารกับ อีกฟากหนึ่งของเมืองหรือฟากหนึ่งของโลกหรือทวีปไหนก็ไม่รู้
three, four hundred years after,
นะครับเขาก็พ
and you see what has become of the apes,
ยายาม coordinate หากัน ว่า
what's become of his legacy,
เธออยู่ที่ไหนหรอนี่คือส่งสัญญาณจากที่ไหนนะครับก็ ตัดจบเรื่องไปประมาณนั้นนะว่า
what's become of the humans and the world.
ฝั่งของโนอาเองก็กลับไป อ่ารีบิวนะครับไป สร้างหมู่บ้านขึ้นมาใหม่
It's such a cool continuation of this world.
ซึ่งความรู้สึกโดยรวม นะครับของหนังเรื่อง
We find a new protagonist called Noah.
นี้ผมจะบอกว่า มันเปลี่ยน feel ทั้งหมดเลย
For the humans, life as we knew it has kind of gone.
นะครับ ตัวละคร สามเกลอนะ
An apes hunt down the humans.
ครับโนอาซูน่าก็ นาย่าเนี่ย
But Noah sees something special in my character.
ก็เป็นการเปิดเรื่องมาที่เรารู้สึกว่าเอ้ย อ๋อตัวอาร์มคือตัว พระเอกแหละเราก็ต้องตามตัวนี้ไป
Why do they hunt this human?
นะครับแล้วก็มนุษย์หนึ่งเดียวในเรื่องนะ ก่อนที่จะเจอ ไอ้แฟรงค์กาลาเกอร์ <laughs> คือน้อง
We've worked really hard to achieve a much bigger scale.
น้องซิรินะครับ ผมชอบเรียกว่า น้องซิรินะครับน้องเฟรย่าอารันนะก็
I mean, it's jaw-dropping.
เพราะว่าผมรู้จักน้อง
And what Wes has set up here is a fascinating idea.
ครั้งแรก จาก The Witcher นะครับก็เจอก่อนจะเจอน้องซิริเนี่ยเขาก็
You are familiar with
เหมือนกับ
the concept.
เราก็รู้สึกว่าเนี่ยคือเราต้องเราตามตัวละครนี้แล้วพอน้องโผล่มาเราก็รู้สึกว่าเอ้ย
Ultimately, our movie is really about,
เราต้องกลับไป เชียร์คนวะแต่พอดูไปดูมา
can apes and humans live together?
น้องแม่งมี hidden agenda นี่หว่านะครับคือน้องอ่ะมันมันมีความลับอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วมันไม่พูดทั้งหมดแล้วมันก็ทำเพื่อตัวเองมากกว่าทำเพื่อเอฟด้วยนะครับแต่ว่าโนอาเนี่ยจุดประสงค์เขาง่ายมากครับเขาเป็นเหมือนกับ
Together.
ลิงวัยรุ่นที่มีจุดเป้าหมายชัดเจนว่าเขาต้องการจะปกป้องเพื่อนปกป้องครอบครัวนะครับแค่นั้นเองไม่มีอะไรซับซ้อนไปกว่านั้นนะถึงแม้จะรู้ความจริงอะไรหลายอย่างแต่ว่า ครอบครัวก็ต้องมาก่อนนะครับ อ่าหนังมันปูมันปูมาให้เรารู้สึกว่าเราอ่ะต้องเข้าข้างเอฟครับ มันคล้ายๆกับ เวลาเราดู Transformer อย่างเงี้ย แล้วเราดูดูในมุมของหุ่นยนต์คุยกันใช่ไหม เราก็จะเข้าข้างหุ่นยนต์บางทีคนกลายเป็นตัวร้าย หรือแม้แต่บางทีดู Godzilla versus Kong ไหม แต่มัน Godzilla versus Kong นี่อาจจะยากหน่อย อะไรก็ตามที่มันไม่ได้ใช้มนุษย์เป็นตัวหลักอะ แล้ว แล้วมันก็ดำเนินเรื่องผ่านสายตาของ อ่า สายตาของเผ่านั้นน่ะ เราก็จะรู้สึกว่าเชียร์ไปกับเผ่านั้น เหมือนกับอวตารก็ได้อย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่าเราก็จะเชียร์ว่าเนี่ยชาวนาวีชาวแพนดอร่าเนี่ย ถูกต้องมากกว่านะครับ ถึงแม้เขาจะมี conflict กันภายใน แต่สุดท้ายเขาก็รักพี่รักน้องต้องการจะปกป้องเผ่าพันธุ์นะครับ แล้วมนุษย์เนี่ยคือตัวร้ายนะครับ มันก็ตอนเราดูเราก็จะให้ความรู้สึกอย่างนี้เหมือนกันนะครับ คือผมผิดหวังอันนึงเลยอะ คือรู้สึกว่า มันใช้คำว่า Kingdom ไง Kingdom of the Planet of the Apes นะครับ แล้ว ใน trailer มันเหมือนกับโห Proximus มันผายมือไปแล้วมันแบบโอ้มันยิ่งใหญ่มาก ผมคิดว่ามันกำลังสร้างพีระมิดหรือมันกำลังสร้างเมืองอะไรสักอย่าง แล้วก็มี ลิงอยู่ในเมืองประมาณเจ็ดล้านห้าแสนตัวนึกออกไหมครับ ผม ผมรู้สึกว่ามันยิ่งใหญ่ขนาดนั้น เพราะว่ามันสามร้อยปีก็คิดว่ามันจะทวีคูณแล้วมันก็ อ่า ยังไงอะ operate crane ทำอะไรต่างๆนานานึกออกไหมคิดว่ามันจะไปได้ไกลขนาดนั้น แต่จริงๆคือ มีลิงแค่ หยิบมือนึง แล้วก็จริงๆที่มันเยอะเนี่ย เพราะว่าไปเอามาจาก clan อื่นมารวมๆกันด้วย นะครับ แล้ว วัฒนาการหลายๆอย่างมันก็ไม่ได้ ไปอะไรขนาดนั้นนะครับ คือมันไม่ได้ต่อยอดจากสิ่งที่มนุษย์มีอ่ะ มันไม่ได้หยิบเอาเครื่องมือของมนุษย์มาใช้ นะครับ ก็รู้สึกว่าอ๋อ มันก็ยังไม่ได้ไกลขนาดนั้นนี่หว่านะครับ อ่า อันนี้คือจุดแรกนะ เพราะว่าผมอาจจะติดภาพ
May.
Planet of the Apes แบบสมัยเก่าอ่ะ ที่
I know
ที่แม่งแบบมีระบบรัฐสภาที่แม่งแบบเป็นบ้านคนแล้ว แบบเอฟอยู่ในบ้านแล้ว แล้วก็เอาคนมาเป็นทาสเลย แล้วก็มีตำรวจมี อะไรอย่างเงี้ย คือมันยังไม่ได้ไปไฮเทคขนาดนั้นน่ะ มันอาจจะต้องใช้เวลาเป็นพันสองพันปีนะครับ แต่ว่ามันก็อาจจะเป็นเหตุผลหลักไงให้ให้ Proximus เนี่ยแม่งอยากจะไอ้แงะเทคโนโลยีออกมารถถังปืนอะไรเงี้ย เพื่อต้องการจะทำให้อ่าเทคโนโลยีมันก้าวกระโดดไปได้นะครับ อันนี้คือจุดแรกนะ แต่จุดที่ผมรู้สึกชื่นชมก็คือ อ่า ซี จี ซี จี ภาพอะไรต่างๆ เวลาเราดูเมืองแล้วเราเห็นว่าแบบ อ๋อ เมืองมัน เอ๊ะ มันเหมือนรูปทรงเหมือนเป็นตึกนะ นี่มันเป็นสนามเบสบอล นี่มันเป็นห้างสรรพสินค้า อย่างเงี้ย แล้วมันก็ ถูก ทิ้งร้างไป ทำให้ต้นไม้ขึ้นมาปกคลุมเนี่ย แล้วมันออกมาสภาพเป็นแบบเนี้ย มันก็สวยนะ มันรู้สึกเหมือนดู The Last of Us ดูอะไรที่ โลกแบบ Post Apocalypse ครับ โลกหลังจาก เกิดภัยพิบัติอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วผมชอบแบบ feeling ประมาณนี้ แล้วเขาทำ ถ่ายทอดออกมาได้ดีนะครับ ดูแบบ ดูแบบสมจริงมากนะครับ แล้วก็พวก อ่า ซี จี ไอ ลิงอะไรอย่างเงี้ย ไม่มีข้อตำหนิเลย ผมจริงๆผมตั้งแต่ผมดูมา อ่า สมัย สิบยี่สิบ ปีที่แล้วขนาดแบบแค่ใส่หน้ากากลิงเงี้ยผมยังไม่บ่นเลย เพราะฉะนั้น ซี จี ไอ สมัยนี้ผมไม่บ่นแน่นอนครับ motion capture ต่างๆมันทำออกมาดีมากนะครับ แล้วก็น้องซีรีเองก็เป็นตัวละครที่สวยและโดดเด่นนะครับ เพราะ <laughs> มันมีตัวละครผู้หญิงอยู่คนเดียว ก็ก็จริงๆก็คือนางก็น่ารักแหละ แล้วก็แบบมันดึงดูดสายตาแล้วนางรู้สึกว่ามันเล่นถึงบทบาทอ่ะ มันแบบวิ่งล้มลุกคลุกคลานนะครับ แล้วคือเล่นได้ดีนะ แล้วก็จะร้ายก็เหมือนจะร้ายด้วยนะ มีแบบถือปืนจะมายิงซีซ่าตอนไหน เอ้ย ไม่ใช่ซีซ่า จะมายิงโนอาตอนไหนก็ไม่รู้นะครับ ก็ ก็เป็นความรู้สึกของผมโดยรวมนะ คือผมทั้งชอบบางจุด ไม่ชอบบางจุด รู้สึกว่ามันไปได้ไกลกว่านี้นะครับ แต่ว่าก็คิดว่ามันเป็นการเปิดไตรภาคภาคใหม่แล้วกัน เพราะว่าลืมเรื่องราวของซีซ่าไปซะ ลืมเรื่องราว สามร้อย ปีที่แล้วไปแล้ว แล้วก็มาโฟกัสที่ตัวละครใหม่นะครับ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ มีความเห็นยังไงกับเรื่องนี้นะครับ ใครที่ไปดูมาแล้ว ลอง Comment มาคุยกันหน่อยนะครับ ว่าคุณชอบหรือไม่ชอบจุดไหนบ้างนะครับ แล้วก็คะแนนเต็มสิบคุณให้เท่าไหร่นะครับ ส่วนตัวผมให้ เจ็ดจุดห้า แล้วกันนะ อ่า เกือบแปด เจ็ดจุดเก้า อ่ะแล้วกันนะ แต่มันยังไม่ถึงกับขนาดแบบโอ้ย แปด เก้าสิบ นะครับ ผมชอบภาคไอ้ภาคสอง ภาคสาม มากกว่า ภาคที่มันแบบว่า เอฟมัน เอฟมันต้องสู้อ่ะ มันดิ้นรนอะไรเงี้ย แต่ภาคนี้มันเหมือนกับมันค่อยๆเกริ่นเรื่องมาใหม่นะครับ แล้วมีความลับมันเยอะ ความลับมันเยอะหลังๆ เรื่องมนุษย์อะไรมันก็ไม่ มันก็คายออกมาไม่หมดนะครับ มันน่าจะต้องรอภาคต่อไปนะครับ แต่ว่าเป็นการเปิด เปิดที่ดี เปิดแล้วก็เป็นเปิดแฟรนไชส์ที่น่าสนใจนะครับ ใครที่หลงมาดูช่องเรานะครับ แล้วก็ อ่า ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดไลค์เป็นกำลังใจนะ เดี๋ยวเวลามีคลิปต่อไปนะครับ ถ้าอยากให้ขึ้นไปที่ฟีดของคุณก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ แจ้งเตือนนะครับ ขอบคุณมากที่ฟังรีวิวนะครับ คุยกันหลังดูจบของเราในวันนี้ เจอกันต่อไปในคลิปหน้าครับ วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ
ช็อปสินค้าออนไลน์ง่ายๆ แค่กดลิงก์ใน Comment เพื่อ support ช่อง Movie Wanderer ค่ะ